ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาจะไม่ปล่อยให้ Houthi เหิมเกริมทำลายเรือในทะเลแดงได้อีกต่อไปนะครับ และเป็นการรักษาความปลอดภัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลด้วยนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกานะครับ งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพรุ่นต่างๆนะครับ ทั้ง F-35 F-16 F-15 และอีกหลายรุ่นนะครับ ที่กองทัพสหรัฐอเมริกามีในครอบครอง เพราะว่าสหรัฐอเมริกาผลิตเครื่องบินรบใช้เองนะครับพี่น้องที่งานนี้ก็ได้ส่งอาวุธหนักเหล่านี้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่คลิปเหตุการณ์นี้กองทัพสหรัฐอเมริกาปลิดชีพสมาชิกกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน รวมถึงทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มกบฏ Houthi ที่พยายามขุดอุโมงค์ไว้ในบริเวณภูเขาแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ครอบครองของ Houthi ในเยเมนจนส่งผลให้อุโมงค์เหล่านี้เสียหายยับ